โดนัท เผยบท เล่ห์ร้ายเกมลวง ฉีกแนวดีใจแฟนละครชอบการแสดงหล่อกร้าวใจ ช่วงนี้ต้องบอกว่าพระเอกหนุ่มโดนัท ภัทรพลไทยเดชพงศ์วรานนท์ทำแฟนละครสาวๆของช่อง 7 HD เทใจให้กับบท คุณไทม์ในละครดราม่าเชือดเฉือนเรื่องเล่ห์ร้ายเกมลวง ของค่ายมงคลดีโปรดักชั่นกันยกใหญ่เพราะในละครโดนัทต้องเข้าไปพัวพันในเกมการฟาดฟันของสองสาวทิสาวริธิสาลิ้มทันมหิตสอนกับเปรี้ยวทัศนียาการสมนุษย์และหักเหลี่ยมเฉือนคมกับเบนสันติราชกุลนพเกียรติจนแฟนๆในโซเชียลพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเรื่องนี้บทบาทกร้าวใจ หล่อปากร้ายใจดีไมโครเวฟสุดๆซึ่งเจ้าตัวเผยถึงบทบาทการแสดงในละครเรื่องนี้ว่า อยากบอกว่าละครเรื่องนี้บทสนุกมากครับทุกคนมีปมของตัวเองคือดีใจที่ได้กลับมาร่วมงานกับค่ายมงคลดีโปรดักชั่นค่ายของพี่เติ้ลตะวันจารุจินดาอีกครั้งและเป็นการได้มาร่วมงานกันครั้งแรกกับพี่ธิสาพี่เปรี้ยวแล้วก็พี่เบนครับมาร่วมงานกันครั้งแรกก็ฟาดฟันกันแบบอื้อหือเฉือนกันไม่ลงแล้วแต่ละซีนก็ดูเดือดมากต้องบอกว่านักแสดงทุกคนในเรื่องนี้ทุกคนเต็มที่กันหมดมากๆต้องชื่นชมจริงๆเพราะบทบาทแต่ละคนก็ยากเหมือนกันแต่ละซีนแต่ละฉากมันจะมีจุดที่ต้องได้ฟาดฟันกันตลอดละครออกอากาศไปไม่กี่ EP แต่ก็เดินเรื่องกระชับฉับไวมากสำหรับคนที่เพิ่งได้ดูช่วงแรกๆก็อาจจะมีความรู้สึกสงสัยว่าตัวละครไทม์ของผมโผล่มาได้ยังไงมีความเกี่ยวข้องอะไรกับพัชนิน ทิสา อิงดาว เปรี้ยว และทวีรัตน์ เบน กันแน่แต่ถ้าดูไปเรื่อยๆจนถึงตอนนี้เริ่มมีเฉลยแล้วว่าทำไมไทม์ต้องเข้ามาวุ่นวายคลุกคลีกับพวกเขาซึ่งบอกเลยว่าเป็นการเข้ามาพัวพันที่มีการวางแผนอย่างแยบยลมากคือบทบาท character ของผมในเรื่องนี้ค่อนข้างฉีกแนวจากที่เคยแสดงมาเพราะว่าปกติถ้ามาในรูปนักธุรกิจแบบนี้ character ที่ผ่านมาต้องมีความนิ่งพอสมควรแต่ในเรื่องนี้จะมีความปากร้ายชอบจิกกัดนางเอกอยากให้เขาเดินไปตามเกมของเราต้องบอกว่าบทของผมในเรื่องนี้เป็นโจทย์ยากอีกเรื่องหนึ่งผมต้องปรับการพูดให้เร็วขึ้นเพราะอยากให้การแสดงออกมาเป็นอีก character จากที่เคยเล่นมาดีใจที่แฟนๆชื่นชอบบทบาทการแสดงของผมในเรื่องนี้และให้การตอบรับกับละครเล่ห์ร้ายเกมลวงเป็นอย่างดีนะครับขอบคุณทุกคนมากๆแล้วก็อยากจะบอกว่าอย่าเพิ่งตัดสินใจว่าในเรื่องนี้ใครจะเป็นคนดีหรือใครจะเป็นคนไม่ดีเพราะว่านี่มันคือเล่ห์ร้ายเกมลวงตามชื่อละครเลยครับติดตามชมละครเล่ห์ร้ายเกมลวงทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา 20:30 น.ชมสดทางช่อง 7 HD ดูทีวีกด 35 เว็บไซต์และรับชมย้อนหลังทาง NETFLIX และแฟนๆสามารถติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวต่างๆได้ทางช่อง 7 HD ดูทีวีกด 35 สดออนไลน์ bugaboo.tv และช่องทางออนไลน์ CH7HD Facebook IG TikTok X YouTube และ CH7HD Drama Society Facebook IG TikTok และเว็บไซต์